เล่นตลกทั้งน้ำตา เอ๋เชิญยิ้ม เมียหก ลูกอีกเจ็ด ความจริงในชีวิตตลกที่อาจจะไม่ตลก เรียกว่าเป็นตลกดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับเอ๋เชิญยิ้ม ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ความจริงในชีวิตตลกของเขาที่อาจจะไม่ตลกค่ะ โดยเมื่อปี หกสอง นะคะ เอ๋ได้เคยเปิดใจ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมภรรยาและลูกสาว ยอมรับว่าตนเองเจ้าชู้หนักมาก มีเมียถึง หก คน และมีลูกอีก เจ็ด คนค่ะ รวมถึงยังเคยต้องนำลูกไปเลี้ยงบนเวที เล่นตลกไปร้องไห้ไป โดยเจ้าตัวเผยว่า ไม่น่าภูมิใจเพราะผมเรียกว่ามันเป็นการผิดพลาดในชีวิต พอพลาดแล้วมีท้องอุ้มท้องขึ้นมา ถ้าเป็นคนอื่นสมัยก่อนเขาก็จะทำแท้งเอาออก แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นชีวิตน้อยๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มาจากที่เรามีความสุขชั่ววูบ ไม่ได้คิด แล้วเกิดเขาขึ้นมา แล้วมาฆ่าเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่อง เขาไม่ผิดอะไรเลย เลยต้องเอาเขาไว้ เราก็เลยกลายเป็นคุณพ่อลูกดก สมัยก่อนผมก็เป็นตลกคนหนึ่งที่อยู่ในคาเฟ่ วนเวียนอยู่ในแสงสีแล้วก็เกิดกิเลสตัณหา มีหมดทั้งผู้หญิงและการพนัน ซึ่งเราก็ยังคิดไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ พอมีหนึ่งแล้วก็มีสอง พอมีสองแล้วก็มีสามมีสี่ เมื่อถึงเวลาผู้ชายจะบอกว่าสนุกชั่วครู่ แต่ถึงเวลาไม่ผูกพัน ถึงเวลาเราก็ต้องเลือกเมียเมื่อถึงเวลามันเป็นรักสามเศร้านี่คือเรื่องจริง พอมันเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บ จะให้เลือกคนใดคนหนึ่ง เราก็ต้องคิดว่าเขาผิดอะไร ซึ่งมันก็ผิดที่เราเอง มันจะบอกเมียว่ามันผิดที่พ่อเองนะ เขาไม่ได้ผิดเลย แล้วถ้าเกิดเราทิ้งเขาไปเนี่ย ก็ลองคิดดูใจเขาใจเรา ทีนี้พอคนที่สี่อยู่ปั๊บเราก็คิดว่าเรารักและผูกพัน เริ่มเป็นผู้ใหญ่และเริ่มเป็นความรักจริงไม่ใช่ความหลง แต่พอเป็นความรักจริงๆ ถึงเวลาเราก็ยังเจ้าชู้อยู่ มันเป็นนิสัยของเรา สุดท้ายก็เลิกกัน ผมจะกลับบ้านตีห้าถึงหกโมง คาเฟ่จะเลิกตอนตีสอง จะกลับบ้านหกโมงเช้า จนภรรยารู้ พอรู้เขาก็ทนไม่ได้ เขาก็ไป พอไปปุ๊บ ผมก็ยังนั่งอยู่กับผู้หญิงอยู่เลยอาก็โทรบอกว่า เอ๋ เมียหอบลูกหนีไปแล้วนะ คนนี้เอาลูกไปด้วย น้ำตาข้างขวาผมไหลข้างเดียวเลย ตอนนั้นลูกของภรรยาคนที่หนึ่ง สอง และสาม ก็เอาให้เด็กข้างบ้านเลี้ยง เขาก็มาช่วยเรา เราก็จ้างเขา เราก็ไปเล่นตลก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราขับมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์ แล้วเอาลูกคนเล็กประมาณสองขวบกว่านั่งฝาหน้า ขับรถไปทำงานด้วย เพราะว่าคนเล็กเขาติดผม ผมเล่นตลกอยู่หน้าเวที ลูกสาวนักร้องก็ช่วยกันอุ้ม เพื่อนๆก็ช่วยกันอุ้มดูแลให้ บางทีก็นอนอยู่หลังเวที ผมเล่นตลกไป หันมองไป มองครอบครัวข้างหน้าเขากินข้าวกัน มันทำให้นึกถึงตัวเราเอง ว่าที่ลูกเป็นแบบนี้มานอนข้างหลังแบบนี้ เพราะเราไม่หยุด ถ้าเราหยุดลูกเราจะไม่เป็นแบบนี้ เล่นตลกไป หันหลังน้ำตาไหลไป ตอนนั้นเราคิดไม่เป็น คิดว่าชีวิตน้อยๆ มันต้องดูแลกว่าจะเรียนจบทำงาน มันไม่ได้หมดแค่เงินหมื่นเงินแสน ซึ่งแต่ละคนที่ทำมามันก็สร้างภาระให้กับตัวผมเอง ถามว่าผมทุกข์ใจไหม ก็ทุกข์ใจมาก แต่เราก็ต้องแบก เพราะเราเป็นคนทำ ตอนนั้นลำบากมาก เพราะลูกเริ่มเรียน แล้วภรรยาก็ไม่ได้ทำงานกันทุกคน เอ๋กล่าวค่ะ